สวัสดีครับ ผม Oz Bangkokhooker แล้ววันนี้ผมขอมาแนะนำกบซีซ่าครับ กบซีซ่าเนี่ยเป็นกบซอฟท์พลาสติกหรือกบยางนะซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆกบ JD แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า 1 น้ำหนักมันมากกว่า 3 กรัม เลยตัวนี้เนี่ยกบ 1 ตัวเท่ากับ 14 กรัมนะครับ นอกจากนั้นพุงจะหนากว่า ซึ่งทำให้น้ำหนักเนี่ยมันจะกลิ้งไปทางข้างล่าง พอเราตีกบเนี่ยโอกาสที่มันจะพลิกมันจะน้อยกว่าครับ2นะฮะความหนาของตัวกบก็จะมากขึ้นด้วย เพื่อเข้ากับปลาไทยนั่นเองครับ โดยเฉพาะปลาที่มีฟันคมๆ อย่างปลาชะโดอีกอย่างนะฮะกบตัวนี้ที่ผมชอบมากสุดก็คือตรงนี้ฮะ มันจะเป็นร่องลึกมากนะครับ เราสามารถเอาเบ็ดเสียบเข้าไปตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะกันจากสวะจึงทำให้เราสามารถตีเข้าไปในหญ้าในหมายรกๆหมายกิ่งไม้อะไรพวกนี้โดยที่โอกาสที่กบจะเกี่ยวโดนเนี่ยจะน้อยมากทำให้เราสามารถยัดเข้าไปในรังมันได้ครับ ส่วนขาของกบซีซ่าถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อสร้างคลื่นและฟองอากาศให้เรียกความสนใจของปลาล่าเหยื่อ ส่วนวิธีกอกบตัวนี้เพื่อเรียกความสนใจของปลาให้มากที่สุดนั้นผมขอสาธิตในท้ายวิดีโอนะครับ อีกเอกลักษณ์หนึ่งของกบซีซ่านั้นก็คือ กลิ่นนั่นเองครับ ถามว่ากลิ่นส่งผลให้กับปลาไหมส่งครับ ปลาเนี่ยพอมันได้กลิ่นของมนุษย์ โอกาสที่มันจะระแวงจะมีสูงขึ้น โดยเฉพาะถ้าเราใช้ครีมกันแดดหรือกอยอหรือสบู่ที่น้ำหอมแรงๆนะครับ เลยส่วนมากเนี่ยพอผมใช้กบซีซ่าผมก็จะพยายามทำให้มือไร้กลิ่น แล้วก็เหยื่อก็ต้องมีกลิ่นฉุนๆไว้ ปลาจะได้มีความระแวงน้อยลงครับ สำหรับเบ็ดที่ใช้กับกบซีซ่านะครับ ผมขอแนะนำเป็นเบ็ด 3O สามารถใช้ได้ทั้งเบ็ดเท็กซัสแล้วก็เบ็ด twist lock ครับผม นี่นะครับเป็นเบ็ดเท็กซัสนะฮะแล้วผมจะสอนวิธีเกี่ยว กบซีซ่าโดยเบ็ดเท็กซัสก็ก่อนอื่นเอาคมเบ็ดเสียบเข้าในปากมันนะฮะ อย่างนี้ เราให้มันออกมาประมาณตำแหน่งที่เราอยากจะให้ เบ็ดมันจะเป็นอย่างนี้ฮะให้มันนั่งอยู่ประมาณนี้ฮะ ต่อจากนั้น เราก็ร้อยมัน จนถึง ส่วนที่มันงอไปอย่างนี้นะฮะ กบก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้น เราเอาคมเบ็ด จิ้มเข้าไปตรงนี้ ของกบ ให้มันออกมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็คือวิธีเกี่ยว กบซีซ่าด้วยเบ็ดเท็กซัสอย่างที่เห็นนะฮะร่องมันจะทำให้เบ็ดไม่โดนสวะเด็ดขาดนะฮะคราวนี้เรามาดูเบ็ด twist lock กัน ผมจะใช้กบซีซ่า สีไพลินแล้วกันนะฮะโดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบใช้ twist lock มากกว่านะฮะ แล้วก็เอาปากของกบ อย่างนี้นะฮะ แล้ว twist lock จิ้มเข้าไปข้างหน้า ปุ๊บ แล้วก็หมุนมันเข้าไป หมุนเข้าไปจนสุดนะครับ ต่อจากนั้น เราก็เอาคมเบ็ดจิ้มเข้าไปในกบ อย่างนี้ครับ หาตำแหน่งตรงกลางแล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วให้มันทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนี้ นะครับ นี่ครับ พอเรียบร้อย เบ็ดก็จะนั่งอย่างนี้ อยู่ในร่องโดยที่จะ กันสวะเหมือนกัน กบซีซ่า เกี่ยวด้วยเท็กซัส หรือเกี่ยวด้วยเบ็ด twist lock ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วคราวนี้เราไปลองดูกันเลยนะครับว่าเราใช้กบอย่างนี้ในสภาวะธรรมชาติกันยังไง วิธีตีกบนั้นเราต้องเริ่มจากการตีให้ชิดฝั่งก่อนนะครับพยายามอย่าให้มันตกลงน้ำเฉยๆเพราะเสียงมันอาจจะทำให้ปลาตกใจได้ในคลิปนี้ผมได้ตีให้มันลงบนขอบสาหร่ายตรงนี้นะครับ พอเหยื่อตกแล้วอย่าเพิ่งกอทันทีนะครับเขย่าคันเบ็ดนิดนึงเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนในน้ำเพื่อเรียกความสนใจของปลาก่อน หลังจากนั้น ก็กอมันกลับมาช้าๆแล้วก็ตู้มครับ ลดคันลง ส่งสายให้ปลามันลากกบไปก่อนนะให้มันอมมันเต็มๆก่อนหลังจากนั้นก็เช็คสายดูว่ามันวิ่งไหม พอมันเริ่มวิ่งเรากอให้มันตึงแล้ววัดส่วนครับ เรามาดูกันตั้งแต่ต้นอีกทีนะครับ ก่อนอื่นผมก็ตีมันเข้าชิดขอบให้มันลงที่สาหร่าย หลังจากนั้นเขย่าคันเบ็ดนิดนึง สร้างแรงสั่นสะเทือนกอมันกลับออกมานะฮะ แล้วก็ตู้ม ลดคันเบ็ดลง กอสายเช็คสายนิดนึง หลังจากนั้นดูว่าปลามันว่ายไหมพอมันเริ่มขยับแล้ว พอมันอมเหยื่อได้จริงๆแล้วผมก็วัดนะครับ วัดแล้วก็อัดมันเข้ามาครับถ้าเป็นหมายสาหร่ายอย่างนี้ผมขอแนะนำว่าอัดอย่างเดียวครับผมขืนคุณให้ปลามันมุดลงไปเนี่ยจบข่าวแน่นอนครับ game over ครับผม
ปลาช่อนใหญ่เลยนะ
ยกมันเข้ามา
ปลาช่อนใหญ่
กัดส่งวัดครับผม นี่ครับ อ้าปากให้ดูครับ โอ้ แต่งกลิ่นแต่งรสชาติ อมมิดเลย <laughs> รักตกปลาครับ มาพักบนหญ้าก่อนแล้วกันครับผมก็คลานลงน้ำไปเอง แรงเท่าไหร่ มีแรงแล้วโอเค รักตกปลาครับ ได้สิครับ บางครั้งเราจะเข้าหมายที่มีปลากระสูบเยอะมาก พอเราเข้าหมายนี้เราก็ต้องนึกในใจเลยว่าปลานี้เป็นปลาที่เร็ว พอเราส่งเหยื่อเราก็ต้องหย่อนคันลงแล้วก็วัดสวนทันทีครับไม่ต้องคิดมาก กระสูบ Yeah โอ้ นี่ไง กัดส่งวัดปลากระสูบ <laughs> กบซีซ่าสีดำครับ วันเมฆเยอะๆอย่างนี้ก็ผมว่าแนะนำใช้สีดำไว้ก่อนนะฮะ มันจะได้มี คอนทราสต์นะฮะระหว่าง ท้องฟ้าที่สีเทาๆขาวๆเงี้ยกับสีมืดๆอย่างนี้ นี่ครับ ปล่อยละ ไม่เคยโดนกระสูบนะครับกบซีซ่าแต่นานครั้งก็โดน ดิ้นหลุดเองเลยแจ๋ว